สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง PRIVACY เป็นหนังปี 2016 กำกับและเขียนบทโดย Taylor Morse จากค่ายผู้ผลิตหนังสั้นสุดหลอนในชื่อเดียวกัน กับเรื่องราวของหนุ่มท้องเสียที่ปวดขี้ระหว่างทำงาน แต่ทว่าไม่กล้าเข้าส้วมเพราะกลัวเพื่อนได้ยินเสียงตด จึงใช้กล้ามตูดขมิบเพื่อไม่ให้ของเหลวไหลออกมาจากช่องแคบเพราะเกรงว่ามันจะส่งกลิ่นเหม็นจนทำร้ายระบบทางเดินหายใจของเพื่อนร่วมงาน เปิดเรื่องมาที่ชายปวดอึนามว่าไซมอน ครั่นเนื้อครั่นตัวให้กับอาการท้องเสียที่ต้องประสบมาหลายวัน แน่นอนว่าการอั้นอุจจาระนานๆจะก่อเกิดเป็นความเครียด กระตุ้นระบบประสาทซิมฟาเตติก จนทำให้ร่างกายหลั่งสารเอพิเนฟริน นอร์เอพิเนฟริน ส่งผลให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนเราปวดขี้ร่างกายจะอุ่นขึ้น ท้องร้องโครกครากแสดงให้เห็นว่าชายหนุ่มท้องเสียฉับพลัน ซึ่งอาจเกิดจากอาหารเป็นพิษ หรือติดเชื้อมาจากการกินอาหารและน้ำดื่มที่ปนเปื้อนเชื้อโรค เขากุมท้องด้วยความทุกข์ทรมาน อดทนให้ถึงเวลาเลิกงาน เพื่อที่ตัวเองจะได้ปลดทุกข์อย่างเป็นสุข โดยไร้หูตาของเพื่อนร่วมงานมาคอยก่อกวน จังหวะเดียวกันเพื่อนสนิทก็ได้โผล่หน้าเข้ามาถาม เฮ้ไซมอน ขอคุยเรื่องงานด้วยสักเดี่ยวได้ไหม อีกฝ่ายพยักหน้าอย่างเป็นมิตร ทั้งที่ในใจปวดร้าวแทบทนไม่ไหว กับจังหวะนรกของเพื่อน ขอบคุณนายมากเลยไซมอน โปรเจกต์ที่เราทำร่วมกันเป็นไปได้สวยเลยแหละ เจ้านายชอบมาก ไซมอนบอกปัดด้วยการบอกว่าไม่เป็นไร เรากลับบ้านกันเถอะ เย็นมากแล้ว นายควรกลับไปใช้เวลากับครอบครัวที่นายรัก อีกฝ่ายเหมือนจะจากไปด้วยดี แต่ก็อยากให้ไซมอนเดินกลับบ้านด้วยกัน จึงเอ่ยปากชวน ชายหนุ่มที่เริ่มเก็บอาการไม่อยู่ ก็ได้แสร้งทำหน้าเข้มก่อนบอกว่าเขาจะไม่ไปไหนจนกว่างานจะเสร็จ ท้ายที่สุดเพื่อนร่วมงานจึงเดินจากไปแต่โดยดี ไซมอนอดทนรอเวลาอีกนิด เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่หลงเหลือใครอยู่ที่นี่ แต่แล้วแก๊สในกระเพาะที่มีอยู่มาทำให้หนุ่มเคราะห์ร้ายไม่สามารถขมิบแก้มก้นได้ทัน จึงผายลมเน่าออกมาสู่อากาศภายนอก เมื่อสบโอกาสจึงโถมตัวออกไปด้วยความเร่งรีบไม่มีเวลานึกถึงเรื่องอะไรอีกต่อไปแล้ว นอกจากหาชักโครกดีๆสักตัวเพื่อหย่อนก้นลงนั่งระหว่างทางพลางสอดส่องสายตา เพื่อตรวจดูให้แน่ใจว่าสถานที่แห่งนี้ไร้ซึ่งสัญญาณชีวิตใดมาก่อกวนเขาได้ เมื่อเข้าไปในห้องน้ำกางเกงสแล็กถูกปลดอย่างร้อนรนก่อนนาบก้นบนชักโครกด้วยใบหน้าอิ่มเอมใจทิ้งทุ่นลงในน้ำด้วยความปลื้มปิติโดยหารู้ไม่ว่าเพื่อนของเขาได้ย้อนกลับมาอีกครั้งเพราะปวดเยี่ยวไซมอนผวาพะวงใจเป็นอย่างมากพยายามทำตัวให้เงียบที่สุดก่อนยกขาขึ้นบนโถส้วมเพื่อให้ดูเหมือนว่าไม่มีใครนั่งขี้อยู่ในห้องนี้แต่แล้วชายที่ยืนเยี่ยวก็ได้ร้องเพลงอย่างสบายอารมณ์ไซมอนที่ได้ยินทำนองเพี้ยนๆของเพื่อนก็ได้เผลอกลั้นหัวเราะจนเกร็งไปทั้งตัวโดยหลงลืมไปว่าตัวเองกลั้นตดอยู่กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ส่งเสียงดังจนทำให้คนที่อยู่ข้างนอกสะดุ้งเฮือกก็เลยเดินมาก้มดูด้วยความสงสัยในขณะที่ร่างกายของไซมอนสัมผัสกับสิ่งกระตุ้นความร้อนและอารมณ์ทำให้สมองหลั่งสารเคมีแอซิทิลโคลีนที่อยู่บริเวณปลายประสาทออกมากระตุ้นต่อมเหงื่อจนเปียกชุ่มไปทั่วหน้าหนุ่มอ้วนที่กำลังล้างมืออยู่เริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติมีคนนั่งขี้อยู่ในส้วมแห่งนี้แน่ๆด้วยกลิ่นเหม็นตุที่โชยเข้าจมูกประกอบกับห้องน้ำที่ปิดล็อกอย่างแน่นหนาท้ายที่สุดเมื่อทำความสะอาดมือด้วยทิชชูก็ถึงเวลาแล้วจริงๆที่เขาต้องกลับบ้านไปพบหน้าครอบครัวไซมอนที่สัมผัสได้ว่าผู้เป็นเพื่อนเดินออกไปแล้วก็รู้สึกเป็นสุขอีกครั้งก่อนปล่อยของเสียที่พันธนาการอยู่ในก้นให้เป็นอิสระใบหน้าเคลิบเคลิ้มไปกับการเบ่งอุจจาระลมเน่าที่พวยพุ่งออกมาจากกล้ามเนื้อหูรูดส่งเสียงในท่วงทำนอง rock and roll ราวกับว่ากากใยอาหารได้หลุดออกมาจากหลุมดำจำนวนมหาศาลจนทำให้ไซมอนรู้สึกฟินอย่างหาที่สุดมิได้โดยหารู้ไม่ว่าเพื่อนของเขาลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำเมื่อเดินกลับมาเอาก็พบเข้ากับเสียงนี้พอดีไซมอนพลาดแล้วที่ไอ้ชายผู้นี้ได้ยินเสียงตดเพราะเขาคือเพื่อนที่ปากสว่างเป็นที่หนึ่งและเชื่อได้เลยว่าเช้าวันรุ่งขึ้นคนในออฟฟิศจะต้องรู้กันทั่วหน้าว่าไซมอนตดดังแค่ไหนหนุ่มเคราะห์ร้ายเครียดให้กับความผิดพลาดของตัวเองในใจอยากจะหลั่งน้ำตาแต่สถานที่ไม่เอื้ออำนวยเพราะมันเหม็นเกินกว่าที่จะดราม่าได้หลังจากนี้เขาคงต้องใช้ชีวิตอยู่บนความยางอายไปตลอดกาลแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง PRIVACY หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าการปลดทุกข์โดยไร้ความเป็นส่วนตัวคือความทรมานที่หลายคนไม่อยากพบเจอเพราะการได้ขับถ่ายเพียงลำพังหย่อนก้นลงนั่งบนชักโครกแล้วทิ้งทุ่นอย่างสบายใจนั่นคือสวรรค์ของคนใช้ห้องน้ำอย่างแท้จริงเนื่องจากจะตดดังแค่ไหนก็ได้หรือทิ้งทุ่นกระทบผิวน้ำจนเกิดเสียงดังโดยไม่จำเป็นต้องเกรงใจใครทว่าการเข้าส้วมสาธารณะกลับยากกว่าที่คิดเมื่อมีสิ่งมีชีวิตวนเวียนอยู่รอบห้องแน่นอนว่าความวิตกกังวลย่อมเกิดขึ้นส่งผลให้ผู้ที่กำลังขับถ่ายต้องทำตัวให้เงียบที่สุดบางครั้งถึงกับต้องอั้นขี้อั้นตดเอาไว้เพียงเพราะเกรงว่าจะส่งกลิ่นเหม็นและเสียงดังจนรบกวนคนรอบข้างก็ไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่ไซมอนต้องพบเจอนั่นแหละครับกับการพยายามอำลาเพื่อนร่วมงานโดยรอจังหวะให้อีกฝ่ายกลับบ้านเพื่อที่ตัวเองจะได้ปลดปล่อยอย่างเต็มที่ท้ายที่สุดก็จบลงด้วยเสียงหัวเราะของคนที่ได้ยินกลายเป็นเรื่องที่สะเทือนใจของชายหนุ่มจนยากที่จะลืมเลือนอย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญกว่าเสียงและกลิ่นตดคืออาการท้องผูกสลับกับท้องเสียเพราะมันคือจุดเริ่มต้นของอาการเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หลายคนมักละเลยอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายเพียงเพราะคิดว่ามันไม่สำคัญรับประทานยาเพื่อบรรเทาอาการโดยหารู้ไหมว่าความชะล่าใจนี้แหละครับที่จะนำพาโรคร้ายที่คุณคาดไม่ถึงมาฆ่าชีวิตในภายหลังดังนั้นควรหมั่นสังเกตอาการเหล่านี้ให้ดีไม่ว่าจะถ่ายเป็นเลือดปวดท้องไม่ค่อยผายลมรู้สึกอึดอัดเหมือนมีแก๊สในท้องท้องอืดถ่ายอุจจาระไม่สุดขนาดของลำอุจจาระเล็กลงหรือคำพบก้อนบริเวณท้องตอนล่างคลื่นไส้หรือเบื่ออาหารก็ควรพบแพทย์เพื่อตรวจคัดกรองค้นหาโรคเพื่อทำการรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ PRIVACY กำกับและเขียนบทโดยไทเลอร์มอสจากค่ายผู้ผลิตหนังสั้นสุดหลอนในชื่อเดียวกันนี่คือหนังสั้นอีกเรื่องที่สะท้อนให้เห็นว่าการปวดขี้ไม่ใช่เรื่องตลกแต่มันคือความทรมานรูปแบบหนึ่งที่หากบังเอิญมีใครอยู่ในบริเวณที่เรากำลังปลดทุกข์ก็อาจทำให้อึไม่เป็นสุขอีกต่อไปท้ายที่สุดคลิปสปอยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผินสามารถรับชมความรู้สึกของตัวละครและความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับได้ทางช่อง YouTube Taylor Morse หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใครติดตามอัปเดตข่าวสารและพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนังและแฟนเพจ TEDDY TV